สวัสดีครับวันนี้ออกจากบ้านมาก็จะไป แยกอู่ผึ้งแล้วก็แยกสวนวนารมย์นะครับว่าสถานการณ์หลังปีใหม่ วันนี้วันที่สามนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เราจะไปดู แยก อู่ผึ้งนะครับแยกดงอู่ผึ้งความจริงมันคือดงอู่ผึ้งนะครับมาก่อนก็คือดงอู่ผึ้งนะครับ แล้วก็แยก สวนวนารมย์หรือว่าแยกวนารมย์นะครับที่ตัว อุบลราชธานีนะครับ นี่แยกคำน้ำแซบนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปถนนสายรอบเมืองอุบลราชธานี อ้าว ส่วนใครที่จะกลับรถนะครับก็ต้องออกซ้ายก่อนนะครับมันจะมีที่กลับรถตรงก่อนเข้าอุโมงค์นะครับ ด้านซ้ายมือ อันนี้เป็น ทางลงนะครับ อุโมงค์ ดงอู่ผึ้งนะครับเมื่อก่อนเป็นไฟแดงรถติดมากตอนนี้ก็สะดวกสบายนะครับไปจะลงข้างล่างนี่ไม่มีปัญหา ใครจะกลับรถก็ไม่มีปัญหาครับไม่มีทางกลับรถนะครับ ประมาณสามช่องจราจรนะครับ ไปสามช่องกลับสามช่องไม่มีปัญหาครับ สะดวกสบาย ต่อไปข้างหน้าก็เป็น แยก วนารมย์นะครับเราก็จะไปแยกวนารมย์ ต่อไปนะครับ ส่วนที่ออกมาจาก บขสนะครับ ปกติจะมีไฟแดงตอนนี้ไฟแดงถูกยกเลิกไปนะครับต้องไปกลับรถ ต้องไปกลับรถที่ แยกวนารมย์นะครับมันจะมีจุดกลับรถอยู่ตรง บนทางเข้าอุโมงค์นะครับ มันมีจุดกลับรถอยู่ นี่ครับมันจะมีรถแทรกเข้ามาตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับรถที่จะเข้าแมคโคร ไม่มีไฟแดงแต่ว่าต้อง ระมัดระวังเอานะครับ ต่อไปข้างหน้านี่จะไม่มีไฟแดงนะครับ ไฟแดงถูกยกเลิก ออกจาก ขนส่งมาจะต้อง ซ้าย ออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายไปขึ้น วงเวียนที่ จุดกลับรถที่บนปากทางอุโมงค์นะครับ นี่ออกมานี่ครับจะไม่มีปัญหา ข้างบนนะครับจะมีจุดกลับรถนะครับออกจากขนส่งมาก็จะมีจุดกลับรถด้านบนนะครับเพราะฉะนั้น สะดวกสบายครับออกจากขนส่งมา ออกจากบขสมานะครับ อันนี้ก็ออกมาเรียบร้อยครับแยก อู่ผึ้งนะครับ ต่อไปจะไปกลับรถเราจะเข้าไปขึ้นวงเวียนออกไปทางอำนาจเจริญนะครับ จุดกลับรถจะ ลองขึ้นไปบน วงเวียนดูนะครับเพราะว่าจะมีมันจะยากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็น รถมาจากตะการพืชผลก็จะมาผ่านเส้นนี้นะครับ จะเลี้ยวขวาไป อำนาจเจริญนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้รถจะหนาแน่นพอสมควรนะครับ รถมาจาก แยกตะการนะครับ จะเข้าไปทาง อำนาจเจริญก็ต้องมาผ่านจุดนี้จุดนี้จะเป็นจุดกลับรถนะครับ ออกจากอุโมงค์มาก็จะเป็นจุดกลับรถก็ รถหนาแน่นก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อไปเราจะออกซ้าย ขึ้นวงเวียนนะครับเพื่อจะไป เราจะไม่ลงอุโมงค์นะครับ เราจะออกซ้าย เข้าวงเวียน ออกไปทางอำนาจเจริญนะครับ ถ้ามาจาก ตะการนะครับ จะไปอำนาจเจริญต้องออกซ้ายนะครับไม่ต้องลงอุโมงค์นะครับ ออกซ้าย ถ้าตรงไปก็ลอดอุโมงค์นะครับ ต่อไปก็เข้าวงเวียนนะครับ เข้าวงเวียนออกเลี้ยวขวานะครับถ้าเป็น เข้าเมืองก็ออกซ้ายไปเลยนะครับไม่มีปัญหา มาถึงจุดนี้นะครับ จะมีจุดกลับรถเห็นไหมครับมีจุดกลับรถ แต่รถที่มา ต้อง ชะลอนะครับเพราะว่าจะมีรถ ออกซ้ายจำนวนมากนะครับ ต้องตีไฟเลี้ยวไว้นะครับ รถจะเข้าเมืองจำนวนมาก ไม่มีไฟแดงนะครับ ไม่มีไฟแดงก็ต้อง ดูสัญญาณไฟอันนี้ก็เข้าวงเวียนแล้วนะครับ เราจะกลับไปทางออกไปอำนาจเจริญ ต้องระวังขวาระวังซ้ายให้ดีนะครับรถ เราจะกลับรถ ใครจะออกตะการก็ต้องออกซ้ายนะครับ ใครจะเข้าเมือง ก็ต้องเข้าวงเวียนครับ วิ่งขวาเข้าวงเวียนก่อนนะครับ ก็ต้องระวังรถ เข้าวงเวียนนะครับ ต้องดูรถให้ดีนะครับแล้วเราก็จะกลับไปที่ แยกอู่ผึ้งนะครับ นี่คือการเข้าวงเวียนนะครับแล้วก็การลงอุโมงค์นะครับวันนี้มา รีวิวให้ดู จากนั้น ก็ ตีขวาครับ เพื่อเราจะไปลงอุโมงค์ ที่แยกอู่ผึ้งนะครับถ้าจะออก บิ๊กซีก็ต้องออกซ้ายไปนะครับ ใครจะออกบิ๊กซี ชิดซ้ายออกซ้ายไปเลยนะครับ ใครที่จะตรงไปศรีสะเกษก็ตรงไปลง แยกอู่ผึ้งนะครับ ระวังรถที่จะเลี้ยวขวาเข้าแมคโครนะครับมันจะมี รถเลี้ยวขวาเข้าแมคโครอยู่เพราะงั้น ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ไม่ใช้ความเร็วจนเกินไปนะครับ มันไม่ใช่ทางออกเขาก็จะไปออกทางออกนะครับ ใครที่จะไปยโสธร ก็มา ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ออกซ้ายเข้าวงเวียนนะครับ ใครจะไปยโสธร ต้องออกซ้ายครับก่อนเข้าก่อนลงอุโมงค์นะครับ อันนี้ก็จะลงอุโมงค์ มันมีสามเลนนะครับลงอุโมงค์ ด้านละสามเลน นะครับอุโมงค์ อันนี้โดนเลนนึงเขาปิดไว้ ก็มีแค่นี้ครับอุโมงค์อุบลราชธานีไม่มีอะไร ข้างบนเป็นวงเวียนนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ด้านหน้าก็เป็นเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ ไปศรีสะเกษไปสุรินทร์ เดี๋ยวจะออกซ้ายวิ่งไปทางยโสธรแล้วก็กลับเข้ามาวงเวียนอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะกลับบ้าน วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ มันจะมีวงเวียน เสร็จแล้วก็ต้องระวังรถเข้าวงเวียนนะครับ รถที่เข้าวงเวียน อันนี้เป็นแยก ก่อนเข้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ ลงไปก็ต้องระวังรถ ด้านหน้าก็เป็นอู่ผึ้งนะครับที่เราวิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้ จะออกซ้ายไปแล้วก็กลับมายูเทิร์น เลี้ยวขวาอีกทีนะครับเข้าวงเวียนให้ดู ก็อาจจะสับสนพอสมควรนะครับสำหรับคน ที่ไม่รู้เส้นทาง อนาคตข้างหน้าคงจะมีป้ายบอกนะครับว่าออกตรงไหนแยกไหนเป็นจุดไหนนะครับแยกไปยโสตการ พืชผลอำนาจเจริญศรีสะเกษ นะครับเข้าเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะต้องมีป้ายชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะออกซ้ายไปก่อนครับไปทางยโสธรนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นกลับมาเพื่อจะเลี้ยวขวา ของใหม่ๆก็สับสนพอสมควรนะครับ ใครที่จะออกซ้ายไปยโสธรก็ไม่มีปัญหาครับ ออกซ้าย ใครที่จะลงอุโมงค์ก็ลงไปนะครับ รถที่ออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายแล้วก็ชิดซ้ายเพื่อจะเลี้ยว ซ้าย นะครับ ออกไปยโสธรเสร็จแล้วเราจะกลับมาที่อุโมงค์อีกครั้งหนึ่งความจริงลงด้านนี้ก็ได้นะครับ ต้องระวังรถ ดูขวานะครับ ระวังรถที่มาในวงเวียนนะครับก่อนที่เราจะออกไป ตอนนี้ก็ออกไปนะครับ เราจะกลับมาอีกครั้งเพื่อ มาเข้าวงเวียนแล้วก็ กลับบ้านครับ วันนี้มาดูให้ดู ลงอุโมงค์สองรอบนะครับ รถจะเข้าวงเวียนมาจากยโสธรนะครับ ชิดขวา ชิดขวาก็วิ่งเข้าวงเวียนถ้าจะออกไปอำนาจเจริญก็ออกซ้ายไปเลยนะครับ มันจะมีทางทางซ้ายอยู่ เราไม่ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ รถจะออกขวาไปศรีสะเกษนะครับเข้าวงเวียนนะครับ ก็ต้องระวังขวานะครับ ต้องระวังรถทางขวามือ นะครับ ระวังรถทางขวามือแล้วก็วิ่งไป ตามวงเวียนนะครับ ใครที่จะเข้าไปราชภัฏก็ออกซ้ายไปแยกหนึ่งนะครับ เราไปอีกแยกหนึ่ง ข้างหน้าด้านซ้ายมือออกไปเข้าเมืองแล้วก็ไป ราชภัฏนะครับ ทีนี้เราจะ นี่ครับต้องระมัดระวังนะครับไม่มีไฟแดงนะครับ จุดกลับรถด้วยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ยังไม่เคยมาอุบลราชธานีก็ต้องระมัดระวังนะครับเข้าวงเวียน รถจำนวนมาก ยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์รถมาจากยโสจะไปเซ็นทรัลพลาซ่า รถจะเข้าเมืองเข้าราชภัฏอะไรพวกนี้นะครับ ต้องเข้าไปวงเวียนด้านบน ก็ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับผม